สลักเบรกนะครับ สลักเบรกพยายามอย่าใช้จระบีครับ พอ สามเดือนสี่เดือนหกเดือนจระบีแห้ง มันก็จะติด แล้วก็จระบีนี่มันก็จะไป ลูกยางก็จะอมจระบีนะ ลูกยางก็จะเปื่อยขาดเบินแล้วก็ติด ลูกยาง อืดมันก็ไม่สไลด์เพราะลูกยางอมจระบี แต่แล้วน้ำมันเครื่องใส่มันก็ ลูกยางมันไม่ค่อยอมครับ มันอาจจะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแต่แต่ดีกว่าจระบีครับ เพราะจระบีมันก็ ยางอมจระบีเบิร์นครับ แล้วก็พอจระบีมันเหนียวมันก็จะติด เบรกก็ แทนที่สลักนี่จะสไลด์นะสไลด์เบรกนี่ช่วยกัน สองฝั่งช่วยกัน พอเราจระบีไปใส่ปุ๊บพอสามสี่เดือนมันแห้งปุ๊บ มันก็จะบีบข้างเดียวครับ มันจะบีบด้านลูกสูบด้านเดียว สลักก็ กินข้างเดียวนะ เบรกก็ส่วนมากก็อย่างเงี้ยไม่เท่ากัน คือกินอีกอีกข้างบาง อีกข้างหนาไม่เท่ากัน อีกข้างหนาอีกข้างบาง บางคนนี่ไม่เคยหยอดน้ำมันเลยครับ อีกข้างเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อีกข้างหมดเลย อันนี้ก็ ทำให้เบรกแข็งเบรกทื่อ เพราะว่าเบรกไม่ช่วยกันทั้งสองฝั่งไม่สไลด์ มันก็จะช่วยฝั่งเดียวครับ มันก็เบรกแข็งครับ เพราะว่าไปไปช่วยฝั่งบีบฝั่งเดียว เบรกมันจะต้องสไลด์ช่วยกัน เป็นสาเหตุให้เบรก เบรกไม่อยู่เบรกแข็ง ควันขึ้น เพราะว่ามันไม่ช่วยกันเบรก ใช้น้ำมันเครื่องดีกว่า อาจจะดังบ้างแต่ว่าดีดีกว่าใช้จระบี